สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ ผมมารีวิวนะครับ ไม้แบดมินตัน Fleet นะครับ แบรนด์ไต้หวันแล้วก็ Made in ไต้หวันนะครับ รุ่นที่ผมถือเป็นไม้สีเขียวนะครับ รุ่น Control x42 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับมี 2 สี มีสีเขียวและสีชมพูให้เลือกนะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นไม้แบบ all round เล่นได้ทั้งรุกทั้งรับนะครับ แล้วก็น้ำหนักนะครับ 4U นะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 83-86 กรัมนะครับ balance อยู่ที่ 285-295 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ขึ้นเอ็นได้สูงสุดถึง 28 ปอนด์ นะครับ ตัวนี้เฟรมทำจาก High Modulus Carbon Graphite with Ultra Power Frame นะครับผม เป็นเทคโนโลยีที่แข็งแรงมาก แล้วก็ให้ตัวดีดได้ดีมากนะครับ ดูจากคลิปนี้ มีทั้งดีดแบ็คแฮนด์สบายๆ ชิวๆเลยนะครับ ออกแรงน้อยมาก ลูกใบแรงมาก นะครับ ไม้ตัวนี้หน้าไม้กว้างครับ ตีสบายมากนะครับ จุด sweet spot ใหญ่ทำให้การสัมผัสของเราเนี่ยดีขึ้นมากเลยจริงๆนะฮะ นะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ 2,290 บาทนะครับ ของเราพิเศษนะครับ ไม้ละ 1,490 บาทนะครับ แถมเอ็นแถมซองส่งฟรีนะครับ แล้วเดี๋ยวผมมีของแถมพิเศษให้นะครับ ผม ขอ 10 ไม้แรกเนี่ย ผมมีของแถมพิเศษให้เลย นะครับ เดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยว สั่งมาเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวเรามา บอกกันนะครับว่าได้อะไรนะครับ ของแถมพิเศษนะครับ ถูกใจแน่นอน คุ้มค่าแน่นอน นะครับ ดูการตีนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตีชิวๆนะครับ เห็นไหมครับ เฟสไปง่ายๆ มี backhand stroke ให้ดูนะครับ อันนี้เอาสีชมพูมาตีให้ดูแล้วนะครับ สองสีไม่มีความต่างนะครับ ต่างกันที่สีเฉยๆ นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็เดี๋ยว add ไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ มุมขวาด้านล่างนะครับ มาสอบถามกันนะครับผม นี่ ตีลูกดาดให้ดูเลยนะครับ ยังไงครับ นิ่มๆ นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผม add ไลน์ไว้ ขอบพระคุณมากครับ